ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นซ้ำซากเช่นเดียวกันครับกับนางสาวแนนหมอเก๊ครับเป็นสาวที่ไปหลอกเอาเอกสารตัวจริงของหมอที่เขาเป็นหมอจริงๆเนี่ยแล้วก็ไปสมัครงานที่คลินิกเสริมความงามไปทำหัตถกรรมให้กับคนไข้จนเป็นเรื่องเป็นราวก่อนหน้านี้ถูกจับมาแล้วนะครับล่าสุดโดนจับอีกรอบเพราะว่าไม่เข็ดครับทั้งที่ยังมีคดีติดตัวอีกหลายคดีเลยครับ ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนางสาวณัชชานันท์นะครับหรือว่านางสาวแนนอายุ 30 ปีถูกตำรวจบคบ.จับกุมตามหมายจับข้อหา 1. ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. ใช้คำหรือข้อความที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม 3. ฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและ 4. เอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมหลอกเอาเอกสารใบประกอบวิชาชีพแพทย์ของหมอตัวจริงนะครับแล้วก็มาสวมรอยเหมือนว่าเป็นหมอเพื่อจะไปสมัครเข้าทำงานตามคลินิกต่างๆหลายแห่งจนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วปี 64 ตำรวจเนี่ยตามจับกุมดำเนินคดีไปได้แล้วรอบหนึ่งตอนนั้นถ้าเกิดจำกันได้ตามไปจับที่หน้าร้านอาหารเจ้าตัวก็งงๆนะฮะตอนนั้นก็โดนจับรวบตัวไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหลังผู้ต้องหาก็คือนางสาวแนนเนี่ยได้รับการประกันตัวออกไปแล้วเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมยังได้รับการร้องเรียนจากแพทย์หญิงรายหนึ่งว่าถูกนางสาวแนนนี่แหละเอาใบประกอบวิชาชีพและเอกสารสำคัญของเขาไปแอบอ้างสมัครงานทำให้หมอตัวจริงเนี่ยได้รับความเสียหาย จากการสอบสวนหมอปลอมรายนี้นะครับอ้างว่าต้องการหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมทั้งใช้จ่ายในเรื่องของส่วนตัว แล้วส่วนตัวของเธอแล้วเนี่ย
อืม
ทำอาชีพอื่นไม่เป็น
พูดแบบนี้เหรอคะ
ทำอาชีพอื่นไม่เป็น
อืม
ทำเป็นแบบนี้
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้เกิดขึ้น
ปลอมเป็นหมอไปสมัครงานแบบนี้นะครับตำรวจยังบอกอีกว่าผู้ต้องหารายนี้มีคดีติดตัวที่อยู่ระหว่างการสอบสวนไปจนถึงคดีที่ส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการรวม4คดี
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นางสาวแนนถูกศาลสั่งจำคุก7ปีนะครับพ้นโทษมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจากนั้นช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยก็ถูกจับอย่างที่บอกไปเพราะว่าใช้เอกสารของหมอไปสมัครงานในคลินิกแอบอ้างเป็นหมอเสริมความงามจนกระทั่งได้รับการประกันตัวออกมาแต่ไม่เข็ดครับนางสาวแนนกลับมาก่อเหตุอีกแล้วก็ถูกจับอีกรอบแบบนี้ครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าโดนจับรอบนี้จะเข็ดแล้วหรือยังนะคะ